ขายตลาดน้องชาขายมัเอือดเนขายมัเอือเผตัวาไมาขายมาเือ,อ่นขายมาปิดผตัวอยากมาใมาเอาเน<ม>ขายมาปิดที่หนูขายมเอ <c oughs> <ม>ือดซ,ซ,ซ,ซีมอไงพอนแบเหอซีมอไแบไร ไข่เราทดอดเลยโบไข่เอาไปกินเอาไปกินเองโบมีมืเอื้อดกินอันนี้คือฮัฟฟูไว้กิน <c oughs> ทุกอย่างกินเองโบได้ขายกุ้งสดเดอ้อพี่น้องกุ้งสดกุ้งสด่จะมาจากสวนมาทุกคนทุกคนทักเลยแต่ละขังมาปิดกะบ,บางเทือได้หลายบางเทือได้นอ้อยโบได้ชุมมาปิดก็ได้เท่านี้ไล่กว่านี้ปะอ่ะชุปิดแต่เท่านี้ก็ได้เท่านี้ แบงค์เทอรก็ได้น้อยบางค์เทอรก็ได้หลายเดี๋ยวแต่มันสุกน้อยสุกหลายมึงได้เลือกออกเลยมากันอย่างนี้นะเดี๋ยวอันนี้จะไปรีฟไปกิน,น,นมันนี้เดอ,ออกตาแห้งช็แดงนี่ก็คือไปตากแดดให้มันแห้งเป็นมักเพ็ดแห้งไว้กินแล้วว่ามักเพ็ดแห้งกับมักเพ็ดดิบมันจะแสบกว่ากัน <c oughs> จะหุกันลองจับใส่ตาบึง้งซีไมไว้ฮะบ่ะแสบบสบ่แก็จับใส่ตาบึง้ง อันนี้คือมันมักเอือด้วยทุกคนมักเอื้อแถวปลูกเองเองกินเองมันได้ปลูกขายเด้อเพราะว่าขั้นขายแล้วมันฮอตยามาบุมมีมันหยาบมาคือคือปีที่แล้วแล้วมักเพเท่าวมีหน่อยเราโอ้โหมันหมดไปสื่อหาสื่ออยู่ตลาดมักเพ็ทมากินเนอโอ้ยมันคือว่าบเสียบคือมักเพ็ทเราปลูกจักหน่อยก็เลยว่าเออม่ต้องขายมันดอกปลูกเองกินเองนี่แหละดีที่สุดไก่อันนี้คืออยู่ในสวนเด้อสวน อยู่เถียงสนาม,นามทางหน้าก็มีพักมีมักเขือเขาปลูกจนมักเพลือมักเพคือเก่ามักเพชรมักเอือดถัละอีวันทำเป็นมักเอือดเดอ้อหักเจสตันจอย,สยอแสบแสบกับไอแสบติกรเพราะว่าจับมาแล้วไม่จับหน้าก็แสบแล้วพบกันใหม่คลิปหนา้าล่ะไปบ๊ายบาย